2 เคล็ดลับในการต้มซุปให้หอมอร่อย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูต้มซุปขาหมูมาฝากค่ะ พร้อมวิธีการต้มขาหมูของเรายังไง ให้ประหยัดแก๊ส ต้มซุปของเรามีกลิ่นหอมชวนรับประทานค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีขาหมูค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้ขาหมู 1 กิโลค่ะ 1 กิโลเป็นขาหมูเลาะกระดูกออกแล้วนะคะ 1 กิโลค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะอุ๋ยก็จะหั่นค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อย อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าหั่นชิ้นใหญ่เวลาต้มต้องใช้ระยะเวลาในการต้มนานก็จะเปลืองแก๊สนะ วันนี้ก็มีวิธีและเทคนิคง่ายๆค่ะ ในการต้มขาหมูของเราให้เปื่อยนุ่มไวค่ะ ต้มซุปนะก็จะมีส่วนประกอบก็คือ มะเขือเทศสีดาหั่นเลยค่ะ มันฝรั่งหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ หอมหัวใหญ่ พึ่งช่ายค่ะ นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย นี่เลยที่ทำให้ต้มซุปของเรามีกลิ่นหอม ชวนรับประทานค่ะอุ๋ยก็จะใช้อบเชยประมาณสัก3ก้าน เราไปทำกันเลยค่ะ ให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ แล้วใส่ขาหมูค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เติมนี่เลยค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ 2 ช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วนะ ให้เราปิด ฝาเลยค่ะ แล้วเราจะต้ม 15 นาที หลังจากครบ 15 นาทีค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วให้เราปิดฝาไว้แบบนี้ จนกว่าขาหมูของเราจะอุ่นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารอพักขาหมูเราให้อุ่นนะ เราก็มาเปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำซุปแล้วนะ ขาหมูค่ะของเราอุ่นแล้ว มือสามารถนำไปสัมผัสได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เราล้างผ่านน้ำเลยค่ะ ล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้ขาหมูแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มจนน้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็มาใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อบเชย ซอสมะเขือเทศ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยมันฝรั่งค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะเพิ่มรสชาติเข้มข้นด้วยซุปก้อนค่ะลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะต้มจนกว่ามันจะสุกค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่มันสุกแล้วค่ะ เราก็มาใส่ หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ เราต้องใส่เป็นลำดับขั้นตอนนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ อันไหนที่สุกเร็ว เขาก็จะเละนะคะ นี่ค่ะ หอมของเราก็สุกแล้วนะ มีฟองค่ะ ผมก็จะตักฟองนี้ออกนะ และตามด้วยมะเขือเทศเลยค่ะ มะเขือเทศสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่ นี่เลยค่ะ ครึ่งช่ายลงไปเลยค่ะ แล้วให้เรานะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ขาดไม่ได้ที่ทำให้ซุปของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นซุปไก่ซุปวัวหรือซุปขาหมูที่อุ๋ยทำในวันนี้ค่ะ ให้มีกลิ่นที่หอมและเพิ่มรสชาติที่อร่อยขึ้นนี่เลยค่ะ ให้เพื่อนนะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ 1 ซี่ค่ะ บีบไปเลยค่ะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วนะ มะนาวที่เราใช้ค่ะ ให้เป็นมะนาวเขียวอมเหลืองนะคะ มะนาวที่เราใช้ค่ะ ให้ใช้เป็นมะนาวเปลือกเขียวนะ จะทำให้กลิ่นของ ต้มซุปของเรานะ หอมค่ะ นี่เลย เคล็ดลับง่ายๆ ที่ทำให้ต้มซุปของเรานะ ต้มออกมายังไงก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็นซุปอะไรก็อร่อยค่ะ นี่เลย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ